ขอตั้งจิตอุทิศผล
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้
กุศลนี้
แผ่ไปให้ไพศาล ถึงคุณบิดาคุณมารดา และคุณอุปชฌาย์ครูอาจารย์ ทั้งคุณหลวงปู่เจียมอธิสโย ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย คนที่เคยร่วมรักสมัครใคร ขอให้มีส่วนได้ ในกุศล ผลบุญของฉัน ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเทวัน มีพระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาล ท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี พระเพลิงพระพาย พระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ท่านได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับอนุโมทนา กุศลผลบุญ ที่ลูกหลานทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้วในเช้าวันนี้ ทุกคนทุกตนเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทนา